ที่ผมว่างนะครับ ผมจะเดินเข้ามาดูในตลาดของเก่าของมือสองครับพระเครื่องนะครับ ผมเดี๋ยวจะเริ่มไล่ยาวๆไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ของเล่นนะครับผม นี่ครับของเก่าๆครับ ใครดูเป็นก็สบายๆครับเทปเก่าๆ นี่ครับกระเป๋าตังค์ พวกรองเท้าครับ ครับ มาดูครับของเก่า แว่นตาเขามีนะครับนี่เครื่องมือเก่าๆครับ เยอะเลยนะครับพวกสว่าน จักรยานนะครับเก่าๆ ดูนะครับ กะลาตาเดียวนะกะลาตาเดียว พวกเครื่องมือช่างนะครับ ตลาดแห่งนี้นี่ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับบอกไว้ก่อน นี่ครับพวกเสื้อผ้าครับเยอะเลยนะครับตัวละ20-30ถูกนะครับตามป้ายนี่เลยนะครับ มีโปรโมชั่นเลยนะครับผม ซื้อ5แถม1ครับดูครับ เยอะ มาดูของที่เราถนัดดีกว่าครับ อย่างนี้ดีกว่า ถนัดแบบนี้ครับ พวกถ้วยชามเยอะแยะเลยนะครับ ดูนะครับกางเกงกองกันอย่างนี้ นี่ ผ้า เพิ่งจะมาลงนะ เครื่องประดับเก่าๆครับ ตุ๊กตาของเล่นครับบานเลยครับ เบ็ดตกปลานะครับ ดูครับของเก่าของมือสองเสื้อผ้าบานเลยครับคน หัวเข็มขัด นี่ครับปั๊ม สว่านนี่ครับพวกเครื่องมือต่างๆครับ เยอะเลย คนเยอะครับ ดูครับผม เยอะเลยนะครับผมวันนี้ของที่เหมามาตามบ้านมาขาย ของเล่นเก่าๆ ดูครับผมของเก่าของโบราณหนังสือเก่า กระเป๋าต่างๆครับ
อ่ะพี่ เราทุกทีได้เลยโอเคไปละ
เครื่องมือเยอะนะครับวันนี้ หนังสือเก่าก็เยอะแยะหมด
ได้แล้วของแถมไป ซื้อผิดมานี่ร้องไห้อ่ะ ติดกระเป๋า
นี่ครับจะวางปนกันหมดเลยนะครับทั้งพระทั้งอะไรต้องเลือกดีๆนะครับ ของถูกครับ เยอะแยะหมดครับ เนี่ยโต๊ะหมู่บูชา อะไรก็ไม่รู้นี่ ของเก่าๆ
60
ไม่ได้ป๋าขอขายราคานี้ก่อนไม่รู้มันซื้อใหม่หรือแพงหรือเปล่า
ตัวอะไรมอไซค์ครับ โอ้โหวันนี้โต๊ะหมู่บูชาเยอะเลยนะครับ รถบังคับครับ พวกของเล่นเก่าๆ ครับวันนี้ผมได้มา2รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ครับวัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับแต่ออกวัดเขาพ่อตานะครับ กับนี่ครับ ปกของหลวงพ่อหยอดครับวัดแก้วเจริญนะครับผม นี่ครับผมบริเวณด้านหลังนะครับผมนี่ ครับ พรุ่งนี้ได้มา200นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับขอบคุณนะครับผมที่รับชมครับสวยๆนะครับเหรียญอย่างนี้